อ้าวสวัสดีครับ ผมสินจีจีจาก Good Game Channel ครับ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Counter Strike Global Offensive กันนะครับ เราพามารีวิวปืน MP9 กันว่ามันจะทรงประสิทธิภาพแค่ไหนนะฮะ ปืนถูกและดีของฝั่งตำรวจ ในโหมด Deathmatch ครับ ไปเลย ต้องอยู่ฝั่งตำรวจครับ แล้วก็ซื้อปืนกลมือ MP9 จัดไป เริ่มตรงไหนดี ตรงนี้แหละ ไป มาแล้ว เจอจุดปะทะ หัวแตกไป โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา โทเมโต้ ใจเย็น ใจเย็นบอด ใจเย็นนาย เราจะค่อยๆบรรจงยิงทีละชุด3นัดก็ได้นะ 2-3 นัดก็กดค้างนิดหนึ่งเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะแม่นนะ มันจะตรงเป้า มาแล้ว ลุย ลุยมัน โอ้ เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้อุ้ย เฮ้ย ปืนมันแรงจริงเอ้ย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 โอ้โห หน้าก็มาหลังก็มา โอ้โห triple kill มาแล้ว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  ไอ้บ้าเอ้ย ไป นี่นี่นี่เสียงวิ่ง โอ้โห
Clean kill.
เห็นไหม พอได้อยู่เห็นไหม เก็บไป20ตาย17 <laughs> ก็พอได้อยู่นะฮะปืนนี้แรงแรงไหมไม่แรงแต่มันอัตราลั่นมันค่อนข้างเร็วฮะมันก็เลย ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ